เข้าสู่เกมสุดท้ายของ week ที่ สี่ ครับวันนี้
ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าเกมที่ผ่านมานี่ค่อนข้างจะพลิกโผพอสมควร
ใช่ฮะ
สำหรับ Poison Bunny ที่ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้ดี สอง เกมแรกนะครับ
ครับ
เกมนี้เกมที่แล้วเกมที่ สาม เนี่ย
อ่า
ต้องบอกเลยว่าออกค่อนข้างไว
ครับ
นะครับ ก็หมายถึงว่ามันสามารถที่จะพลิกได้ตลอด
ใช่ครับ คือด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยคะแนนเนี่ยมันก็เริ่มกลับมาอยู่ในหมวดที่ใกล้เคียงกันแล้ว
อ่ะ ใช่นะครับ โอ้รอบนี้ครับ
เครื่องบินนี่เอียงล่างเลยนะ จากซ้ายไปขวาครับ
ตัดล่างครับ
ใช่ฮะ
ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะที่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยบางทีวงไปเซอร์นี่ไปสตาร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีนะ
ฮะ
เดี๋ยวต้องรอดู
จะมีคนตัดสินใจลง military หรือเปล่านะ แต่ดูตรงนี้เนี่ยโพชิกิน่าจะมีแน่ๆ
ใช่ครับ
เพราะลายเครื่องบินเนี่ยมันเอื้ออำนวยให้ไปโพชิงกิเยอะพอควร
มิลีก็น่าจะมีคนลงนะ รอบนี้คือมันเขาเรียกว่า
ครับ
choice มันเริ่มน้อยนะครับ
ฮะ แต่ถ้าลง military เนี่ยก็อาจจะต้องเสี่ยงถ้าวงมันบีบลงไป <laughs> ขึ้นไปด้านบน
ใช่ แล้วก็มีโอกาสที่จะบีบขึ้นไปเยอะอยู่นะ
มันจะเหนื่อยตรงที่มันจะเป็น
เพราะว่าพอเครื่องบินวิ่งล่างเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะไปแถวๆ
ใช่ฮะ
Shooting Range หรือว่าทาง
ครับ
Rozhok อะไรอย่างเงี้ยเยอะนะ
ก็อยู่ที่ว่าทำบุญแล้วกันนะฮะ ว่าใครทำบุญมาเยอะหรือน้อย
ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดลงมิลิแล้ววงมา
ก็ดูว่าความเสี่ยง
military เนี่ย
ใช่สบายมากฮะ
ก็ใช่เขาเรียกว่ากลางรอเลยแล้วสามารถไปตั้งด่านตรงสะพานได้ด้วย
ครับ เอาละฮะ
โอ้โห
โอ้โห แต่เลือกหลายๆคนเนี่ยเลือกลายบนเยอะมากนะ
ฮอตจอบจัด ใช่ครับ นี่พุ่งขึ้นบนกันหมดเลยครับ
มี ครับ มีเห็นเห็นเนี่ยเหมือนจะไปสคูลแน่ๆฮะ โพชิกิเนี่ยพอมีอยู่
ใช่ครับ ถ้าไปสคูลนี่ก็ต้องล่อนไกลหน่อยครับ
ครับ อ้าว แล้วทางด้านของอ่า คิลเลอร์
คิทเช่นอ่า
คิทเช่น อ่า รู้สึกโอ้
อ้าวแต่ไปฟาร์มครับ
ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะโดดลงมาข้างล่างนะ
อ้าวเหมือนจะลงมิลิ
สุดท้ายมันเหมือนจะเปลี่ยนทางครับ ขึ้นไปด้านบนฮะ
ใช่ครับ อย่างนี้ทางด้านของ Angelic Butterfly เนี่ยเหมือนจะเป็นตี้เดียวที่ครองเกาะด้านล่างนะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเขาก็ยอม all in ความเสี่ยงทั้งหมดในการที่วงจะบีบขึ้นบนด้วย
ครับ
ก็เดี๋ยวต้องมารอดูวงแรกกันครับ
แต่ก็ดูไม่เสี่ยงมาก คือถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย ดูจากการโดดลายการโดดเมื่อกี้
อืม
คืออ่าสะพานเมื่อกี้เนี่ยแทบจะไม่มีทีมไหนเนี่ยดักได้นะ ถ้าไปสะพานทางฝั่งซ้ายเนี่ยมีแน่
ใช่ๆเอาจริงๆผมว่าการเล่นดูโอก็ดักยากอยู่พอสมควรนะนะครับการที่มีแค่สองคนเนี่ย
ๆครับ
คือพื้นที่เขาไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้จะใช้ทางด้านรถเนี่ยขึ้นสะพานอย่างเดียว
ฮะ ครับ
มันก็สามารถที่จะหาเรืออ้อมวงได้เหมือนกันนะครับ
นี่ก็เหมือนจะเห็นหรือเปล่าครับ บี อาร์
บอสซี่ไลโน่ครับซูซี่เกมที่แล้วเล่นดีนะซูซี่นะครับ
ซุกี้ฮะ ฮะ
เดี๋ยวมาดูใน map ที่ สาม ครับจะเป็นยังไงครับ แต่ว่าวันนี้ครับคนที่ได้ทางด้านของรางวัล skin map ไปนะครับก็เป็นทางด้านทีม
ครับ
master สโตนนั่นเอง
ใช่ฮะ
นะครับจะไปแบ่งกันยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ต้องตีกันแล้วล่ะ
<laughs> แต่ต้อง
เอามานะ คนละข้าง
ครับผม ใช่ครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณของรางวัลจากทางด้านเมอร์คูล่าด้วยนะครับโอ้โห
ฮะ ครับได้รถอีกคันแล้วฮะ
อ่า
น่าจะมาเอารถแหละครับ
นี่ครับเป็นน้ำครับ
เลือกมาตรงนี้เลยเหรอฮะ
เป็น ทางด้านตึกบริเวณสคูลเนาะก็ถือว่าเหลืออยู่เนี่ยของของก็ค่อนข้างโอ้แล้วตรงนี้มาสามตี้ครับ
ใช่ครับ มี
นี่ครับมีทางด้านของสวิพิรันย่าครับ
ครับ
แล้วก็ฝั่งโอ้โหหมุนกล้องไวมากครับ <laughs> มองไม่ทันเลย
ฮะอันนี้เป็นเอิร์นนะครับ
อ่า นี่ครับน่าจะเป็นทางด้านของ Icy Lady Bug ครับแล้วก็มีทางด้าน
ครับ
Poison Bunny
ใช่ครับ
คือเกมนี้น่าจะต้องเน้นหน่อยครับเรียกความมั่นใจกลับคืนมาแล้วมีเปิดมาแล้วเป็นทางด้าน
มีเสียงยิงมาแล้วฮะ
Poison Bunny ไมค์ครับ
โอ้ไมค์ตาไวมากครับเมื่อกี้ไมค์เห็นแวบๆนะ
ครับผม
ไมค์เห็นนั้นเอิร์นกับ ซี พี ซี บี ครับ
ผมต้องบอกว่าหมวกไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดครับตอนนี้นี่คือมีแค่เกาะหนึ่งอย่างเดียวครับ
ใช่ฮะและที่ใช้ยิงเมื่อกี้น่าจะเป็นอูซี่ด้วยครับ
โอ้โหระยะค่อนข้างจะไกลนะครับ แต่เหมือนจะได้แม็กเสริมมานะ
ครับ
มีสามสิบห้านัดครับ
สวิตปิรันยานี่น่าจะรู้ตำแหน่งหน้าของไมค์แล้วฮะ
คือจุดเด่นของ Poison Bunny เนี่ยคือการเล่นที่แบบโถมเหมือนผู้ชายเล่นนะคือการเข้าใส่การขับรถเข้างัดนะครับเป็นการเล่นที่ไม่ค่อยเห็นจากเขาเรียกว่า player ผู้หญิงนะ
ครับ
เดี๋ยวต้องมารอดูว่าเกมนี้จะทำได้หรือเปล่าครับ
ไอซีเลดี้บัคครับ อีฟ อีฟเองก็น่าจะรู้ตำแหน่งของทางด้านอ่า เอส พี เหมือนกันฮะสวิตปิรันยาฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็มี Poison Bunny ด้วยครับคือแบบนี้ก็มันจะทำให้ต่างทีมต่างค่อนข้างจะเขาเรียกว่าปลีกตัวไปฟาร์มยากนะแล้วเหมือนจะมีเซลเซลผ่านหน้าต่างมาหรือเปล่าตรงนี้เป็นเลเซอร์ครับหรือเปล่าเมื่อกี้
ครับ อันนี้บิลครับ
อาจจะบั๊ก <laughs>
เอฟเอฟ บิล
โอ้เป็นเลเซอร์เพื่อน
เนี่ยฮะ if if เอา if เห็นแล้วครับเห็นเออแล้วฮะแต่ยังไม่ยิงครับ if
ก็ยัง
มองอยู่ if รอจังหวะแล้วยิงเคาะไปครับ
ผมว่าตัดสินใจเร็วไปหน่อยนะครับ
ใช่ฮะคือจังหวะที่เอิญสายแล้วยังไม่นิ่งพอครับ
คือ อืม
จังหวะที่ยิงไปแต่มันเลยไม่ได้ทำอะไรมากฮะ
คือเอาจริงรอให้เขา move ออกจากบ้านมาก็ยังได้นะตรงนี้นะครับ
ครับ เออเลยรู้ตำแหน่งแล้วฮะ
โอ้แต่ตรงนี้สวิเพียนย่าก็มันก็เป็นสามมุมนะครับคือใครออกมาก่อนเนี่ยน่าจะเสียเปรียบแน่ครับโดนลุมแน่
ครับ ใช่ครับ แล้วแต่ละทีมก็ยังฟาร์มได้ไม่เต็มที่นะเพราะมันเพิ่งเริ่มเองเมื่อกี้ฮะ
ๆครับ
ของยังน้อยอยู่ครับ
โอ้โห
นี่ก็สโคปสองเท่านั้น
รอบนี้นี่คือถือว่าได้ดูเกมที่สนุกตั้งแต่ช่วงต้นเลยครับเพราะว่าลงมาอยู่ใกล้กันครับนี่พีไฟใส่ครับ
ครับ เคาะ เคาะเสี่ยงดวงฮะเดี๋ยวไม่เจอครับ
ก็ยังไม่ใช่ครับ อีฟยังคิดว่าอยู่ชั้นสองอยู่ครับ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับในเมื่อก็
ใช่ฮะจริงๆเมื่อกี้แหละเขาน่าจะเห็นแบบแวบแหละเป็น ซี บี นะที่ขึ้นไปชั้นสองฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ขยับหลบฮะ
อ๋อ ต่างคนต่างเปิดตำแหน่งไวครับเกมนี้
ครับ เราเหมือนจะเห็นแล้วครับเอิญแวบโผล่มาฮะ
จะเอาให้ได้อีฟ
คือถ้าไม่ยิงหรือไม่ทำอะไรสักอย่างมันก็ออกยากเหมือนกันนะ
ออกแต่ถือว่าน่าจะแช่กันอยู่ตรงนี้ได้นานๆเลยครับเพราะว่าในส่วนของเพโซเนี่ยก็ไม่ได้บีบหนีทางทางด้านของโพชิงกิไปนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะเล่นได้ครับ
กำลังมองอยู่ฮะ พอยซันเบอรี่ก็ยังเงียบๆอยู่นะ
ครับ
นี่เอิญครับ รู้ตำแหน่ง
ซี บี
ซี บี ขยับแล้วครับ
ถ้าดูจากด้านด้าน map เนี่ยแทบจะไม่มีการขยับของทั้งสามทีมนี้เลยนะ
ใช่ฮะ
โอ้โหต้องบอกว่าอยู่ติดกันแบบ คือคุณไม่ไปไหนฉันก็ไม่ไปไหนนะครับ
คือจริงๆใจจะไปก็ไปยากด้วยฮะ
แล้วปัญหาคือทั้ง สาม ทีมเนี่ย เป็นเหมือนทางด้านของแท็กติกที่แต่ละ master เนี่ยส่งมาหนึ่ง
ครับ
ทีมเพื่อลงโพชิงกินะครับ เป็นทีมของ master สโตนอย่างอ่าพอซัมมันนี่แล้วก็มีทางด้านของ master ไอสองอย่างไอซี่เลดี้บัคนะครับ แล้วก็เป็นสุดท้ายเป็นบูชาร์นะครับเป็นสวิเพียนยาก็เหมือนทิ้งเขาเรียกว่าทีมมือหนึ่งของตัวเองแหละที่มั่นใจนะครับว่าสามารถที่จะเล่นได้ดีเนี่ยลงมาที่โพชิงกิเพื่อมาแย่งตำแหน่งกันนะครับ
ฮะ ครับ
เพราะว่าทางด้านของสโตนเนี่ยก็เลือกทางด้านของพอซัมบันนี่ที่ถือว่าตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่ด้วยครับ
ฮะ
น่าสนใจทีเดียว
ไม้ครับไพซมันนี่
คือเป็นสงครามจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะ
ครับ
คือความอดทนนี่สำคัญนะครับ
ฮะ แต่ถ้าดูจาก minimap จะเห็นแวบๆครับว่าด้าน
อาทางออกไป
ใช่ครับกระต่ายฮะขยับแล้วครับแต่ว่าทางด้านไม้เนี่ยเป็นเหมือน
ตัวคอยคอช่วยอ่ะ
ถ้า ใช่ครับเหมือนคล้ายๆวอร์ดคือคอยดูคอยส่องว่ามีใครขยับบ้างครับแล้วปล่อยให้กระต่ายเนี่ยหาจังหวะอ้อมขยับไปฟาร์มหรือว่าไป
อืม ใช่ฮะ ต่ายก็พยายามหาคงหาข่าวไปนะครับ
ใช่ครับ
พยายามดูจาก คือยิ่งออกมาไกลมันก็จะมองได้กว้างขึ้นด้วยนะครับ
ฮะ แล้วเหมือนจะกระต่ายนี่ไม่ได้วิ่งธรรมดานะวิ่งไปหาของนะครับ
อืม
ดูจาก minimap มาต้องดูว่า
ก็อาจจะไปฟาร์มของมาให้เพื่อนก็ได้นะครับไปหายงหายามาให้ไมค์เนี่ยก็สามารถที่จะ
จริงๆจะเป็นยังไงฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
drop แบ่งกันได้
เพราะว่าการที่มาอยู่ที่เดิมเนี่ยมันทำให้เขามองเห็นนะฮะว่า จะกลับหรือจะเข้าไปทางไหนตอนไหนได้ฮะ
ก็ดูแล้วตรงนี้น่าจะตึงๆจนกว่าวงจะ
ครับ
move หนีไปครับ
แต่ถ้าดูจากการ play เนี่ยทางด้านของเวสต์มันนี่ play น่าสนใจมาก
อ่าแต่ดูตรงนี้ครับไอซี่เลดี้บาร์ค่อนข้างจะ aggressive แล้วตรงนี้ครับ
อ้าว
โอ้โหโผล่ไปนิดเดียวครับ โดนใส่มาชุดใหญ่ครับ ไม่รู้เป็นทางด้านของพอยซัมบันนี่หรือเปล่า หรือเป็นสวิปพิรันยาครับ แต่รู้ว่าตอนนี้เจ็บเลยครับ
น่าจะเป็นทางด้านของซิปิรันยาครับเพราะว่าจากมุมนั้นน่ะเป็นหมายเลขเจ็ดจากใน minimap นะที่เห็นนะฮะ
ครับ โผล่ไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับเรียกว่าคมทีเดียวครับ
ใช่ครับ เกราะนี้ลดไปเยอะเหมือนกันครับ เกมยังตึงๆเงียบๆซึมๆฮะเพราะว่า ของเองก็ไม่ได้เยอะมากนะ
ครับ
ก็เลยยังไม่เสี่ยงที่จะบุกอะไรครับนี่ไมค์ก็คอยดูให้ครับเช็คให้ครับไมค์
อี
กระต่ายขยับกลับมาแล้วครับ น่าจะมาสมทบกับเพื่อนแล้ว
อีฟค่อนข้างยาเยอะนะเมื่อกี้นะครับ ก็น่าจะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
ครับ ต้องดูที่กระต่ายฮะว่าไปเอาอะไรมาบ้างฮะน่าจะได้ของกลับมาครับ
ครับ
เพราะจุดที่เขาไปเมื่อกี้เนี่ยจาก minimap ก็คือไม่ได้มีใครลงไปตรงนั้นด้วยฮะ
ใช่ เป็นจุดที่ต้องบอกว่ายังไม่ได้โดนฟาร์มไปนะครับ
ครับ
ก็น่าจะเหลือๆอยู่นะ พอพูดถึงว่าตรงนี้เนี่ยไม้ก็ยังมีแค่เกาะหนึ่งเสื้อหนึ่งนะครับ
ครับ น่าจะพอเห็นแล้วฮะไม่
คานออกมาครับ
ครับ
โอ้เป็นเกมที่ต้องบอกว่าอึดอัดสำหรับทั้งสามปาร์ตี้แน่นอนครับ
ครับเหมือนจ้องตาตอนนี้ใครยิ้มก่อนแพ้
ถูกต้อง
ดูดิฮะคือมันจะไปก็ไปไม่ได้ครับ
คือใครเพียงพล้ำก่อนเนี่ยโดนเล่นงานแน่นอนครับ
ครับ นี่คือถ้าอยู่ตรงนี้สักพักว่าจะเล่าเรื่องผีกันแล้วนะ
<chuckles> เขาเรียก
ดูตึงจริงเลย
ก่อกองไฟนะเล่าเรื่องนะครับ
ฮะ
โอ้ อยู่กัน เนี่ยครับ จะ สิบ นาทีแล้วครับ
ครับ
ก็มีแค่ทางด้านของ Eve จาก Icy Ladybug ที่เมื่อกี้โดน เขาเรียกว่าใส่ไปนิดหน่อย
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ได้แค่เจ็บเท่านั้นครับ
ก็ยังคงอยู่กันที่เดิมนะสำหรับสามปาร์ตี้นี้ฮะส่วนตรงนี้ขยับเข้ามาครับด้านของดิโอส้ม
โอ้โฮแล้ว
กับซีน่า
วงมาก็ ไม่ได้น่าเกลียดนะนะครับ
ใช่ครับ โอ้แล้วเมื่อกี้เนี่ย เอ บี เนี่ยเลื่อนลงไปข้างล่างเป็นตี้เดียวนะน่าจะถือว่าเลือกถูกเลยนะ
ครับ
ไม่มีใครแย่งของไม่มีปัญหาอะไรด้วยครับแล้วก็การที่เข้าวงก็ไม่มีอะไรด้วยฮะใช่ฮะ
สบายได้รถง่าย ๆครับ เหมาไปเลยครับตรงนี้ เอ บี ก็เป็นทางด้านของ ปาร์ตี้ Angelic Butterfly ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ลุ้นในการพื้นที่ในการเข้ารอบนะครับ
ครับ
โดยที่การเข้ารอบเนี่ยจะเป็นทั้งหมด แปด ทีมนะครับ ก็หมายถึงว่าจะมีทีมตกรอบทั้งหมด
ครับ
สี่ ทีมสุดท้ายนั่นเอง
แต่จริงๆตอนนี้ทั้งสามทีมอาจจะต้องเริ่มขยับแล้วเพราะวงเนี่ยมันบีบมาขอบวงเนี่ยใกล้ๆกับจุดที่พวกเขาอยู่แล้วนะ
อา ดูแล้วเนี่ยคนที่ใกล้ขอบวงมากสุดน่าจะเป็นทางด้านของ Poison Bunny ครับ
ครับ ต้องหาลายในการ move ออกแล้วครับ
แต่ก็ยังถือว่ายังโอเคนะ ก็ยัง
ฮะ
คือถ้าเกิดใจนิ่งพอก็ยังพอรอดูในวงหน้าได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าวงนี้ก็ยังบีบไม่ค่อยเร็วเท่าไรครับ
อ่ะแล้วเหมือนเพอร์สมันนี่จะไปแล้วครับเพราะว่าขึ้นรถไปแล้วนะ
เลือกที่ไปเล่นกลางวงดีกว่าครับ
ใช่ฮะคือขยับออกไปแล้วครับก็ดูน่าจะเป็นทีมแรกนะที่ไปก่อนเลยฮะ
ครับ
เนี่ยครับอันนี้เป็นด้านของ เค เค ครับ
อ่า Killer Kitchen ครับ นี่ครับ จี แอล กับกวาง เกมแล้ว จี แอล ก็ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีครับแต่ว่าเหมือนว่าทีมอื่นก็ร้อนแรงเช่นกันครับ
ครับ ก็เลือกเพิ่มรถมาอีกคันนะ
ขับ สอง คันสบายใจกว่าครับ
ใช่ครับ
ระเบิดคันหนึ่งก็ยังช่วยกันได้ครับ
ถูกครับแถมในช่วงท้ายๆเนี่ยถ้ามันเป็นจุดที่มันต้องโล่งจริงๆฮะก็ยังเอามาเป็นบังเกอร์ได้บ้างฮะ
ถูกต้อง
เหมือนมองเครื่องบินอยู่ครับจะรอดู airdrop หรือเปล่า
อาจเป็นไปได้ครับ โอ้โฮ แต่ว่าในส่วนของกวางนี่ก็มีได้มาเป็นหมวก
ครับ
สาม แล้วนะครับ
ฮะหมวกสามกระเป๋าสามเกราะสอง
อา แต่เป็นเกราะสอง ครับ
นี่เป็นบิลครับจากอ่าฟอร์ตี้ฟ็อกครับ
อ้าว แล้วนี่ครับ โดนไปแล้วครับ เป็น อาร์ ครับ โดนตัดออกจากเกมเลยครับ โอ้โฮ ต้องบอกว่าทำผลงานกันได้ดีมากครับ Sassy Seahorse ครับ หนึ่ง คนน็อก หนึ่ง คนเก็บครับ
เอาละฮะและอยู่คนเดียวด้วยครับแล้วเขารู้ตำแหน่งครับเนี่ยฮะมียิงเซลมาครับ
เหลือ Forty Fox คนเดียว แล้วถ้าเกิดรู้ตำแหน่งแบบนี้อาจจะโดนชาร์จได้ครับ คือการที่เหลือคนเดียวเนี่ย ยิงคน ยิง หนึ่ง คือไม่พอนะครับ
ครับ
คือต้องยิงให้ได้ถึง สอง นะครับ แล้วตัวเองเนี่ยไม่มีคำว่าน็อกเลยครับ คือตายแล้วตายเลยครับ
บิวบิวมองอยู่ฮะ แล้วทางด้านของสี่ฮอตจะขยับมาครับแคท
คืบคลานเข้ามาครับ มีการ snap ออกไปแลกครับบิลแต่ว่าก็ทำได้แค่ เขาเรียกว่าหยุดการเคลื่อนไหวของแคทไว้ครับ
ครับ
แล้วอะตอมเข้ามาใกล้เรื่อยๆครับ
ยังมีแค่หมวกหนึ่งกับเกราะหนึ่งด้วยครับ มองอยู่ฮะ รอรอจังหวะแล้วอะตอมนี่ขยับนิดนึงฮะ
อาจจะได้ยินเสียงครับตรงนี้สำหรับบิล
นั่นเนี่ยครับแคท
เนี่ยครับออมทางด้านกำแพงมาครับ
แคท แคทรออยู่เห็นตามช่องหน้าต่างแล้วยิงเข้าไปเรียบร้อยครับ
โอ้โห ไม่ต้องถึงมือเลยครับ โอ้โหอะตอมนี่คือวิ่งเกอร์เลยครับ
โอ้ อ๋อเป็นทีมแรกเลยฮะ
เอาเลยครับ
ด้านของ ไฟตี้ฟ็อกครับ
ฟอร์ตี้ฟอกครับใช่ครับ
อ่าฟอร์ตี้ฟ็อกครับขออภัย
เป็นทางด้านของ Sassy ซีฮอสนะ
ฮะ
ตัดออกไป
จากน้ำแข็งจะให้เปลี่ยนเป็นไฟแล้ว <laughs> จากฟลอตตี้จะเป็นไฟแล้ว
โอ้โห แล้วนี่รอบคอบจัดครับ มีการ smoke และ loot item ด้วยนะครับ
ครับ แต่ก็โอ้โห
ก็คือกลัวว่าจะเขาเรียกว่าการปะทะเมื่อกี้เนี่ยจะส่งเสียงดังนะทำให้ทีมอื่นนะเข้ามาใช่
อ่า ครับแต่จากจุดที่เห็นอยู่ใน minimap ก็อย่างที่เห็นเนี่ยยังไม่มีนะ
ยังไม่มี แต่เขาไม่เห็น
อ่า
<laughs> เราเห็นแค่คนเดียว
แต่ก็ถือว่าเป็นการทำได้ดีนะโอ้
นี่ครับพอยซัมบันนี่ move มาเล่นกันตรงนี้ครับ
ครับ กระต่ายฮะสมันนี่นี่ก็ move จากโปชิงกิมานะ
ชื่อกระต่ายแล้วก็อยู่ทีมกระต่ายด้วยเนี่ย
ครับใช่ฮะแกมีสกาครับ
มีเลกเก้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
แห้งเหรอ
เออแห้งดูแห้งแห้ง
<laughs> สกาก็ต้องเลกเก้สิคุณ
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องไอ้เพื่อนสองคนให้ตั้งให้จบนะไอ้ตอนที่อยู่ข้างนอกเล่ามาสามรอบยังไม่จบเลย
<laughs> ยังไม่จบนะเขาไม่ให้เล่าต่อ
เออ เออเพื่อนสองคน
เดี๋ยว spoil ว่าไงมีเรื่องมีอยู่ว่า
มีเพื่อนสองคน
ครับ
ชื่อนึกกับชื่อคิด
อ่า
อ่ะเอาแค่นั้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนอ่าอาทิตย์หน้าเรามาอีก <laughs> เล่าให้จบ
ก็เล่าให้มันจบๆสิคุณคนเขาก็อยากรู้บทสรุป
เอาเหรอ เฮ้ยพูดจริงๆเลยนะลืมหมดแล้วเนี่ย
เออ โอ้โห
พอนึกกับพอคิดจะลืมเลยตอนนี้
จบแล้ว อะไรคิดคิดถึงถึงเนี่ยแหละนะฮะผม
อ่าไม่ถึงแล้วตอนนี้
<laughs> ไอซี่เลดี้บาร์แกบอีฟโอ้ย แล้วอยู่ red zone ครับ
ครับโอ้แต่อยู่ในอ่าบ้านนะก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ
เขาเรียกว่าวงคนบาปเอาจริงๆผมกล้าเดินออกไปนะเพราะผมทำบุญเยอะ
ครับ ครับถ้าผมลงไปอ่ะโดนตั้งแต่ตุ้มแรกแล้ว
เนี่ย <laughs> ไม่ถึงด้วย ยังไม่ลงมาเลย
เออ
เนี่ยครับ
แค่เดินผ่านก็น่าจะตายแล้วอ่ะ
ใช่ครับ อีฟครับ หมูไปครับ เหมือนจะไป regroup กับแก้มครับ ค่อนข้างระวังตัวนะครับ
ครับ
เพราะเขารู้ว่ามีอีกตี้หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ
ก็ต้องหาจังหวะในการขยับเข้าไปแล้วฮะเพราะว่าวงอะบีบมาแล้ว
แต่ว่าตรงนี้เนี่ย move ไปนี่คือขอบแบบขอบสุดๆวงเลยนะ
ครับ
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไหมครับ <laughs> มันสภาพไม่น่าได้อะ
ฮะ อ่ะวงบีบมาเดี๋ยวดูครับว่าวงต่อไปฮะจะไปทางไหนครับจะขึ้นไปลาสนายาหรือว่าจะลงมาทางฟาร์มครับหรือจะไปตรงกลางเลยฮะ
อ๋อ
โอ้โหแล้วขยับมานี่ระหว่างกลางของนั่นสคูฟาร์มฮะ
อ่า shelter ด้วย
ใช่ครับ
ก็ เล่นได้อยู่แล้วนะ ตรงนี้ก็เล่นได้แต่บ้านน้อยหน่อยครับ
ใช่แต่โอ้โห Poison Barley เองก็ อ่าขออภัยครับ Poison Bunny เออตัดสินใจได้ดีนะที่ขยับมาก่อน
ครับ
เพราะว่าด้วยความที่วงอ่ะมันอยู่ไกลทางด้านของโมชิกิเยอะมากเลยคือถ้าขยับช้าแล้วเป็นสามตีเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
ถูกต้อง อ้อ
ออกยากฮะ
แล้วนี่ไงครับ คือจะเข้ายากเลยครับสำหรับสวีทพิรันย่าครับ
ครับ
คือถ้าเกิดเขาเล่น อ่า ดักวงขอบซ้ายเนี่ย นะครับ โอกาสที่จะโดนปะทะเนี่ยมีสูงครับ
ครับ
ยังไม่รีบครับ ยังเหลือเวลาอยู่ครับ
ฮะ
หนึ่ง นาทีนี่
ครับ ที่อยู่เนี่ย เพราะว่ารอครับ รอดูฮะ
อ่ารอดักเผื่อมีคนพัดผ่านมา
ว่าจะเจอหรือเปล่า ใช่ครับ
แต่ว่าทางที่เขาสปอตอยู่เนี่ย ไม่ใช่ตำแหน่งที่ศัตรูอยู่ครับ
ฮะ อันนี้น้ำครับของ บี อาร์ ครับ ของ Baby Bubble Bee
ไม่ใช่ครับ บี อาร์ บีอาร์เนี่ยใช่
อ๋อขออภัยฮะ
บี อาร์ จะเป็นทางด้านของ Boxy Rhino ครับ
ครับ
ต้องเป็น บี บี ครับ นี่ครับพูดถึงครับ
นี่ฮะ โดนเลย ครับ
Baby Bumblebee ครับ โดนเลยครับ
แล้วเจนฮะ
โอ้โห แล้วขับรถมาใส่เลยครับตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วขับชนทับเลยหรือเปล่ายังครับ มีชุดพรางซะด้วยฮะ แล้วเจนโดดลงมาครับ มีทางด้านของน้ำฟ้าอยู่ด้านหลังครับ จะช่วยเพื่อนยังไงดีไม่ได้ ไม่ทันเลยครับ
อ้าวแล้วน้ำฟ้าโดนไล่ยิงครับ ตอนนี้โดนลุมสองครับน้ำฟ้า เจนก็โดนยิงคืนนะ
โอ้ย เอาเลยครับ มีการปูสโมกไว้แล้วด้านหน้ามีอะไรไม่รู้ครับ แต่ตรงนี้ครับ
อ่า
โอ้ เหมือนบอสซี่ไรโน่จะแจมครับน้ำ
ใช่ครับ แล้วมีคนเจ็บครับตรงนั้น แล้วเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อย
เป็นน้ำครับ น้ำฟ้าครับตาย
ออกจากเกมไปอีกหนึ่งทีมครับ เหลือทั้งหมด สิบ ครับตอนนี้เมื่อกี้บอสซี่ไรโน่ครับ
ครับ
เหมือนจะยิงใส่รถครับ โอ้โห
รถที่ขยับเข้าไปเนี่ยมองไม่ชัดเหมือนกันนะว่าจะเป็นตี้ของใครฮะ
ก็ยังถือว่ายากครับ ด้วยความเร็วระดับนี้ระยะห่างระดับนี้ครับ
ครับ น่าจะเป็น ดี โอ หรือเปล่าฮะ เดซี่โอนะ น่าจะขยับขับรถเข้าไปเมื่อกี้นะ
ครับ น่าจะเป็นไปได้อยู่ครับ น้ำยังวนหาอยู่ครับ
ครับ นี่ก็
อัด painkiller ไปก่อนครับ
พันยาครับ
คือถ้าเกิดเข้าปะทะเนี่ย จังหวะพันยาอาจจะไม่มีครับ
อันนี้ไพซันบันนี่ครับ กระต่าย
โอ้โห เลือกเล่นบ้านครับ
ครับ
ก็ถือว่าโอเคครับ ดักเนินเขาได้ด้วย
เกมยังตึงๆอยู่นะ ตอนนี้เหลืออยู่ สิบ ทีมครับ กับ ยี่สิบ คน
ครับ
ก็เท่ากับว่าทุกทีมฮะ ตอนนี้ยังเหลือผู้เล่นครบครับ
ยังเน้นรอเหมือนเดิมครับ Poison Bunny ครับ
ครับ
สวิตพิรันย่าครับขับขึ้นเขามาครับ โอ้แล้วตรงนี้ครับเหมือนจะมีอีกตี้หนึ่งครับเป็น Icy Lady Bug ครับ
ครับอ้าวแล้วโดนยิงฟรีนะ
อ้าวแล้วบักกี้มาแบบนี้เรียบร้อยอีฟครับโดนล้มไปครับโดยเซซี่เอ้ยทางด้านของเซซี่ซีฮอสครับ
อืม ครับแล้ว
โอ้โห
แก้มฮะ
เหลือคนเดียว
น่าจะต้องรอจังหวะครับจะชุบก็ยังชุบไม่ได้ฮะ
โอ้โหแล้วเน็ตหย่อนลงมา
แล้วแล้ว อืม จังหวะนั้น
โอ้โหแล้วอีกลูกหนึ่งผมว่าไม่น่ารอดครับ
ครับ
แล้วรอระเบิดครับ โอ้โหยังรอดไปได้ครับเหลือเหลือนิดเดียวเท่านั้นครับ
ใช่ฮะ แล้วแคทครับจะชาร์จกับอะตอมเลยครับโถมาทั้งคู่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทางด้านอะตอมเขาเก็บได้ครับ
จังหวะ timing ต้องบอกว่าโบบาคู่นี้
ครับ
แคทกับอะตอมครับ
คือไม่มีทางเลือกด้วยฮะ
อ้าวแล้วนี่ครับเคเคครับคิทเทนคิลเลอร์ครับ
ไปไม่ได้ฮะ
เออคิลเลอร์คิทเทนขออภัยครับโดนเก็บไปแล้วครับ
ครับ
โอ้โห
ตอนนี้เหลือแปดทีมฮะ
ไม่รู้ไปโดนกันตรงไหนเหมือนกันครับตอนนี้ครับ บทจะฆ่ากันนี่ก็ฆ่าพร้อมๆกันเลยครับ
แคท ใช่ครับคือเป็นจังหวะที่ timing วงเนี่ยเป็นวงที่สี่แล้วฮะฉะนั้นเนี่ย score kill มันก็จะเกิดขึ้นได้แทบจะตลอดเวลาครับแล้วตรงนี้ใกล้ๆฮะ
ครับ
จี แอล จี แอล เหมือนจะเห็นหรือเปล่าครับว่ามีทางด้านของเอิร์นแล้วก็ ซี บี ใกล้ๆครับตอนที่ผ่านไปเป็นซูซี่ฮะกับน้ำฮะ
เอาเลยครับมีทักทายครับซูพินย่า เท่ากับทางด้านของจี
ครับ
แอล เนี่ยรู้เลยครับว่าด้านล่างมีแต่การที่เขาเหลือคนเดียวและเสียกวางไปแล้วอาจจะเลือกที่จะไม่เสี่ยงหรือเปล่า
ครับ
เอาเลยครับเดี๋ยวมาดูว่าซูพินย่าจะชาร์จบ้านไหม
อ๋อ ตอนนี้เหลือเก้าทีมนะเมื่อกี้บอกแปดฮะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยกวางที่เสียไปแต่ยังเหลืออีกคนหนึ่งพอดีฮะ
อ่า อ๋อ ครับ เออเนี่ยครับ ยัดเน็ตเข้าไปครับ รู้ตำแหน่งของ จี แอล ครับ
ครับ เราจะมีการชาร์จหรือเปล่าฮะ ทางด้านของเอิญ เอิญก็รอครับเพราะว่าคิดว่า จี แอล ดักอยู่แล้วฮะก็ไม่อยากจะถมเข้าไปครับเน้นปาระเบิดเข้าไปดีกว่า
ครับ แล้วตำแหน่งตรงนี้ครับ จี แอล อยู่ขอบวงด้วยครับ
เราไปอีกลูกครับ
ยังไม่ใช่ครับ เอาจริงก็ไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าการที่อยู่ขอบวงแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะหลุดวงเยอะอยู่ครับรอให้วงบีบมาแล้ว
ครับ
จี แอล ออกมาเองก็ยังได้ครับ
แล้วไพซันบันนี่ครับไม้ไม้เนี่ยน่าจะเช็คบ้านแล้วฮะ กำลังมองครับไม้
เป็น Angelic Butterfly ครับที่อยู่
ไม้ ไม้ยังไม่รู้จะ มองหา ช่องอยู่ฮะ
เช็คบ้านครับ แต่ Angelic Butterfly นี่ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ครับ
ครับ เนี่ยฮะ
ยังไม่รู้อยู่ส่วนไหนของบ้านครับ
บายกับกระต่ายนี่เริ่มโถมขยับเข้าไปแล้วครับ
คือบางทีอาจจะไม่รู้ครับ แต่ว่าอาจจะเข้าไปเพื่อจะยึดบ้านตรงนี้ไว้เล่นครับ
แล้ว เหมือนจะเห็นแวบๆจากหน้าต่างหรือเปล่าจอเมื่อกี้เนี่ยแหละฮะมาแล้วครับ
ไม่แน่เหมือนกันครับ ไม้ล็อกฮอตไกลครับ ให้กระต่ายเข้าไปชาร์จใกล้ครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะยังไงครับแต่ถ้าเกิดกระต่ายล้มเนี่ยยากครับ
ครับ มีปาระเบิดยัดเข้าไปก่อนเลยฮะด้านของกระต่าย ปาไปยังไม่โดนอะไรฮะ
คือถ้ากระต่ายล้มเนี่ยจะช่วยลำบากครับตำแหน่งของไม้ตรงนี้แล้วเนตสองลูกไปครับ
ครับ แล้ว
ยังไม่แสดงผลครับ
กระต่ายเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วเราตามเลยครับไม้
โมโลตอฟครับ ป่าออกขวาครับ
ไม้
แล้วให้กระต่ายขึ้นไล่เลยหรือเปล่าครับ มาแล้วครับ ดู
เอาแล้วฮะไม้ มองไม่เห็นฮะยังครับ
เช็คตำแหน่งอยู่แล้วเจอแล้วหนึ่งครับเรียบร้อยไหมแขนแตกโอ้โห
เอาเลยฮะ แล้ว โอ้ย
เจ็บอยู่ครับ โอ้โห ขึ้นไปก็ได้ชุดใหญ่อยู่ใหม่
แล้วจะซ้ำเลยหรือเปล่าครับไม้ ไม้ยังรออยู่ฮะ กระต่ายเช็คตัวอ้อมล่างครับ
โอ้แล้วพิมพ์ครับ อยู่ยากเลยครับ เจนด้วยครับ สองคนนี้โดนยัดบนแน่ครับ เอาละครับ ช่วยคอร์สกันคนละมุมห้องครับ ยืนตำแหน่งแบบนี้ก็พอจะได้อยู่ครับ แองเจลิกบัตเตอร์ฟลาย
แล้ว
แล้วเห็นไม้เดินตัดมา โอ้โห
อืม
แล้วนี่ครับ สแนปมาเช็คครับ
แล้วโดดโดด ขอบโดดชนขอบหน้าต่างเมื่อกี้ ดูฮะ
พยายามที่จะล่อหลอกครับ และเช็คระเบียงไปด้วยในตัวครับ โอ้โห
แล้วก็ ลงมาครับนี่ก็ปาระเบิดยัดไปทีครับ ไม้ไปแล้วครับ
เอาละครับอยู่ใน timing ครับ แล้วพอเห็น nade ระเบิดไปแล้วไม้ ไม้ก็ยังจุ้งหลอกอยู่ด้านหน้าครับ
ฮะ
พยายามเขาเรียกว่าเป็นจุดโฟกัสครับ ของ Angelic Butterfly ครับ
อืม
มี nade ยัดขึ้นมาอีกหนึ่งลูกครับ โอ้โห ดูเหมือนจะยาวนานครับ เจนครับ Energy Drink ก่อนครับ
การรอคอยมันยาวนานเสมอฮะ ดูครับรอจังหวะอยู่ครับหน้าของเจน
จะคุ้มค่าหรือเปล่าครับ การรอคอยตรงนี้ครับ จะเป็นใครครับ
แล้ว
ก็ยังยัดอยู่ตรงนี้ครับ ไม่รู้ตำแหน่งของไม้ด้วยซ้ำครับ
ใช่ฮะ แล้ววงเนี่ยโอ้โหมันขยับหนีสองคนนี้ไปแล้วด้วยครับ
เก้าสิบเก้า เมตรก็พอวิ่งทันอยู่ครับ แต่ว่าต้องรีบจบศึกนี้แล้ว โอ
ดูดิฮะ
้
ดูครับ โอ้โหจุก master จริง
คือถ้าใครพลาดก่อนตรงนี้เนี่ย ถือว่าเสียเหลี่ยมครับ
ครับดูไม้ฮะ โอ้โหนิ้วไวจริงๆแล้ว
เอาหรือเปล่าแค่นั้นครับ
แล้วเหมือนมีการขยับฮะ ด้านล่างครับ ดูฮะแล้วมาเลยครับมาคู่แล้ว แพ็คคู่เลยครับพร้อมชาร์จแล้วจังหวะนี้ไม้ครับโดนยิงอยู่ลงไปเก็บได้หรือเปล่าแล้วล่วงไปครับเราเรียบร้อยครับตาย้คู่เลยครับ
เอาละครับ แล้วเข้าชาร์จ โอ โอกาสตัดสินใจช็อตนี้ครับ ของทางด้าน Poison Bunny ถือว่าผิดพลาดเลยครับ โดย Angelic Butterfly ครับ ดักเก็บในห้องครับ คือเปิดได้สวยแล้วครับแต่ว่าไม่เห็นตำแหน่งของอีกหนึ่งคนของ Angelic ครับ
ครับ อ้าวแล้วโอ้โหพลาดหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ จี แอล ครับตายครับ
ไม่มีทางเลือกครับ จี แอล ออกไม่ได้ครับ โดนล็อกครับ แต่ว่าทางด้านของ เอ บี ครับยังเหลือพิมพ์อยู่ แล้วยังไงครับ ซีน่ารอดักตรงนี้ ผมว่าพิมพ์นี่น่าจะงานใหญ่แล้วที่โอ้โหนั่งพันอยู่แบบนี้ตายแน่นอนครับ โดนวงบีบครับ เลือดเลยนิดเดียวแล้วสุดท้ายตายโซนครับ
อ้าว
โอ้โห
โอ้ โหไม่ได้ score kill ด้วยครับซีน่าฮะ
คือเมื่อกี้สามศพที่เหลืออยู่เนี่ยไม่มีใครได้ score kill เลยครับตายโซนกันหมด
ครับโอ้โห โอ้จังหวะเมื่อกี้นี่ ยิงอยู่แล้วครับจะได้ score kill ยัดเข้ามาขึ้นมันหนึ่งอยู่แล้วฮะซีน่า โอ้โห
ต้องเรียกว่าทำเขาเรียกว่าส้ม ส้มหล่นนะ
ฮะ
หายไปเลยครับสำหรับแต้มคิวฟรีตรงนี้ครับ
โห ถ้า จังหวะเมื่อกี้เนี่ยพิมพ์คิดไว้ก่อนว่าอ่ายอมตาย play zone ฮะเพื่อไม่ให้แต้มเพิ่มก็ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะ
ครับ คือมันไม่มีทางเลือกนะ
ครับ
<laughs> ยังไงก็ตายตายด้วยอะไรเท่านั้นเอง
เออ ฮะถ้าตายด้วย play zone เนี่ยมันทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้แต้มไง
เออ ถูกต้องถูกต้องมันคือการตัดแต้มครับ
เราจังหวะนี้ครับขึ้นมาครับซูซี่ซูซี่เจอสา
โอสเปรย์ชุดใหญ่ไปครับใช้โอซี่ก็จริงครับแต่ว่าแรงครับแล้วซูซี่นี่ตัวเขาเรียกว่าตัวคมเลยครับ ใส่หมวกแพนด้ามาซะด้วย
ซูซี่ รวมทีมกับน้ำแล้วฮะ มีปาระเบิด smoke ไว้ครับ ปา smoke ไว้เห็น smoke ข้างหน้าฮะ ปาเพื่อขยับครับ
โอ้แล้ววงเหลือแคบมากครับตรงนี้แทบ ต้องบอกว่าไม่เหลือบ้านให้เล่นเลยนะครับต้องใช้เนินใช้รถเป็นบังเกอร์ให้เป็นประโยชน์ครับ
ครับ สิบทีมอ่าสิบคนกับห้าทีมฮะ
ครับ
ไม่
นี่ครับเป็นวินดี้ครับโอ้โหน็อกทางด้านซีน่าไปได้ซีน่าโดนวินดี้เก็บไปเลยครับ โอ้โหแล้วตรงนี้ครับมีการ trade มาสาโดน headshot ครับน้ำครับน็อกไปแล้วซูซี่โดนหลอยฟรีมาตรงนี้ครับโอ้โหเป็นไม้ครับทำได้สวยครับ
อ้าว ครับ หมายของรูบี้เรนเดียครับ เราก็มาชุบหน้าของสา
ใช่ครับเรามีสองไม้นะมีเอ็น
ใช่ฮะ
ดี กับ แอล ดี นะครับ
ครับ
ถ้า แอล ดี เนี่ยอยู่ทางด้านของอ่า Poison Bunny นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทางด้านของ
พีบี ครับ
อาร์ อาร์ เนี่ยจะเป็น
ฮะ
เอ็น ดี นะ
ครับ
เชียร์ให้ทุกคนนะครับ
ฮะ
บางคนบอกเชียร์น้องไม้ไม่รู้ไม้ไหนนะครับ
ครับ
เอาเลยครับสี่ทีมสุดท้ายครับตรงนี้อะตอมกับแคทครับเกมนี้มาอยู่เหมือนกันนะสี่คิว
โอ้โห
โอ้แล้วนี่ครับสโมกหนาเหลือเกินครับด้านล่างมีสายครับ
แล้วน้ำเห็นเห็นตัวแล้วครับ แต่ขยับลงมา
โอ้แล้วช่วยซูซี่ได้ด้วยครับ
ด้านหลังก็มาด้านหน้าก็มาแล้วอืมจะขึ้นมายิงก็ไม่ได้ครับน้ำ
โอ้ แล้วมาน็อกแทนซูซี่ครับตรงนี้เหลือซูซี่คนเดียวยิงรถระเบิดไปครับซูซี่ต้องบอกว่าเจ็บหนักครับจะช่วยเพื่อนได้หรือเปล่าครับยิงเคาะทะลุ
โดนยิงล่วงไปฮะ
smoke มาถ้าโดนอีกนัดเดียวครับซูซี่หายไปทันทีครับ โอ้โหซูซี่ครับ smoke จางครับ โอ้ไม่รู้ว่าเหมาะอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวตรงนี้
ครับ มาเป็นเพลงเลยฮะตอนนี้
เออ
แคทครับ
เนี่ย แล้วเรียบร้อยครับน้ำโดนเก็บไปแล้วซูซี่ตามไปครับน่าจะออกจากเกมไปแล้วเหลือสามตี้ครับ
ครับ แคทปาระเบิดไปก่อนหนึ่งทีครับเช็คฮะ
น่าจะเป็นรูบี้เรนเดียนะที่ได้คิวเมื่อกี้ครับ
ยังไม่เห็นตอนนี้งูเต็มไปหมดครับ ข้างหน้างูฮะ
เอาเลยครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าปาเนตไปโดนงูดงไหนเท่านั้นเองครับ
ครับ นี่เป็นปุ่มปุ๋ยฮะ
ไม่ใช่ปลากระป๋องแต่อย่างใดใช่ไหมครับ
ปุ่ม ครับ
<laughs> หิวเลย
ซับไฟสวาน
นี่ครับ โอ้แล้ววงนี่คือบีบเฉียวๆเนี่ยคือต้องบอกว่าดุ้งนะ
ครับ แล้วโอ้โหแล้วโดนยิงอยู่ต่ออยู่ครับแล้วโดนล่วงไปเรียบร้อยฮะ
เอาเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้วินดี้โดนฟรีมาแล้วสเปรย์ยาวลากมาจังหวะนี้ครับเป็นอะตอมครับที่เก็บไปได้และแคทก็ได้อีกหนึ่งตัวแบ่งกันไปหลอมๆเหลือสองตี้เท่านั้นครับ
ใช่ครับกับสี่คนที่เหลือแล้วมายิงสวนมาครับอะตอมล่วงลงไป
เป็นโอ้โห แซซีซีฮอตเหลือคนเดียวเท่านั้นครับตอนนี้และรูบี้เรนเดียโอ้แลก
อืม
trade กันไปคนละหนึ่งต่อหนึ่งครับเอาเลยครับไมค์กับแคทครับใครจะคว้าแชมป์แรกให้ทีมได้ครับ
ตกแคท
โอ้
แคทกำลังมองอยู่แล้วขึ้นมามาซ้ำครับไม้ไม่ได้ฮะ
โอ้ ใช้เพื่อนเป็นที่กำบังครับสุดยอดเลยครับไมค์ใจใจเธอนี่
โอ้โห อะตอมนี่เสียสละสุดๆแล้วฮะ
โอ้ ล้มอยู่ยังเอาบังอีก
นี่ถ้ากินไก่ต้องโดดหอมแก้มเพื่อนแล้วฮะจังหวะนี้
โอ้เอาแล้วแต่เลือดเหลือขีดเดียวเท่านั้นครับแล้วตรงนี้แคททิ้งเวลาให้เพื่อนได้ปั๊มครับโอ้คือแบบนี้ไม่เป็นผลดีต่อตัวแคทเองนะครับ
ครับ แล้วร่วงฮะแคทครับยังไงครับ
นี่ครับพยายามพีไฟใส่มาครับเอาแต้มคิวมาก่อนครับรูบี้เรนเดียเลือดเสียเปรียบอยู่ไม่รู้ว่ามีที่พันหรือเปล่าครับแล้วเหมือนจะโยกออกซ้ายมาตรงนี้ครับแซซี่ซีฮอตครับยังนอนเป็นงูอยู่ฮะ
โอ้โห จุดวัดใจแบบนี้ฮะดูว่าใครครับจะยิงได้ก่อนฮะ
แต่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านของรูบี้เรนเดียได้เปรียบตรงที่ว่าเพื่อนของเขาที่ล้มอยู่เนี่ยเป็นทางด้านของเขาเรียกว่า
ครับ
vision ให้ทีมได้นะครับแต่ว่าแซซี่ซีฮอตเนี่ยไม่เหลือ
ฮะ
vision แล้วครับ
ครับ
เอาเลยครับกลายเป็นสองต่อหนึ่งทันทีครับช่วยเพื่อนขึ้นมาได้แล้วพัน bandage คือแคทตัดสินใจค่อนข้างจะช้านะครับครั้งนี้
มีเสียงยิงมาครับแล้ววงบีบ้มาด้านหลังครับจะขยับ้ขึ้นมาได้เปล่าครับแคท
โอ โอ โอ้
แคทแคทยังมองไม่เห็นอยู่ครับแคทแต่แคทเริ่มเห็นแล้วครับแคทเห็นแล้วครับแคทยิงยัดเข้าไปแล้วไม่โดนนะ
คานหนีวงมา คานหนีวง คานหนีวงมาแล้วสเปรย์โอ้โห
แล้วแคทได้รอดไม่ได้ครับสุดท้ายครับไม่รอดฮะ
แคท เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเขาเลือกที่จะปะทะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ
ครับ โหแล้วสุด
แต่ว่าก็สุดยอดแล้วอันดับสองเนี่ยครับ
ใช่ฮะ สุดท้ายจบเป็นสานะที่เก็บคิวได้ครับคือตัวเองอะเจ็บหนักมากแล้วเลือดแทบไม่มีครับแต่ว่าแคทไปภาวะพะวงกับทางด้านของไมค์
ครับ ก็เป็นทางด้านแชมป์แรกครับปลดล็อกแล้วครับลูบี้เรนเดียครับเก็บแชมป์มาได้พร้อมสี่
ครับ
kill ส่วนอันดับสองครับเป็นแซซี่ซีฮอสครับเก็บไปถึงหก kill และก็อันดับสามครับจบที่เป็นทางด้าน เอส เอส Sapphire Swan ที่เคยได้แชมป์ไปแล้ว
ครับ
ก็ทำให้เขาน่าจะมีคะแนนไล่บี้ทางด้านของเบซันและปิดที่เกมนี้ก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มร้อนแรงได้
ครับ
โอ้ก็จบลงไปครับสำหรับเกมสุดท้ายใน week ที่สี่ครับถือว่าสนุกสุดมันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของเราเดี๋ยวไปเจอกับพี่จิ๊บพี่แท็กกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ฮะ ครับ